สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ฟังคำตอบสาวไทย หลังแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติสงสัยเล่นของหรือเปล่า ฟังคำตอบวอลเลย์บอลสาวไทย หลังแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติสงสัยเล่นของหรือเปล่า ทำไมดูแข่งดูเสียสติเวลาเจอกัน ฟังคำตอบสาวไทย หลังแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติสงสัยเล่นของหรือเปล่า ทำเอาทั่วโลกต่างซูฮกในฝีมือเลยทีเดียวสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งล้มยักษ์ได้อีกครั้ง แม้จะเพิ่งเล่นไปเพียงรอบแรก ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง Women World Championship สองพันยี่สิบสอง แต่ก็เปิดหัวได้สวยจากการชนะตุรกีและปิดท้ายได้แจ่มจากการคว่ำโดมินิกัน วอลเลย์บอลหญิงไทยแข่ง ห้า นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สิบ คะแนนผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมเรียบร้อย สรุปผลในรอบแรก วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกพบว่าแค่รอบแรกแบ่งกลุ่มสาวไทยก็สร้างถึง สอง เซอร์ไพรส์แล้ว ด้วยการเอาชนะอันดับที่ หก อย่างตุรกีได้ สามต่อสอง เซต ก่อนที่จะปิดท้ายรอบแรกด้วยการล้มยักษ์อันดับที่ แปด ของโลกได้อีก สามต่อสอง และแน่นอนว่าศึกนี้ยังไม่จบ วอลเลย์บอลหญิงหลังจบการแข่งขัน ทีมสาวไทยสามารถเอาชนะโดมินิกันได้ในรอบ หก ปี พวกเธอได้รับคำชมจากทั่วโลก บางคอมเมนต์ระบุว่าฉันตกใจและยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยด้วย แต่ฉันอยากรู้ว่าพวกเธอได้เล่นมนต์ดำหรือเปล่า ทำไมลงแข่งแล้วฝั่งตรงข้ามดูเสียสติไปหมด เกี่ยวกับเรื่องนี้สาวๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ชุดปัจจุบันได้เคยให้สัมภาษณ์กับเกลือกิตติเชี่ยววรกุล พิธีกรคนดังก่อนที่จะไปสู้ศึกชิงแชมป์โลก ซึ่งนั่นก็เป็นคำตอบว่าแท้จริงแล้วพวกเธอก็เป็นสายมูไม่แพ้รุ่นพี่เลย อาทิเช่นเวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกเธอจะไม่บนแต่ขอไปเลยว่าให้วันนี้ปังๆ นอกจากนี้ยังมีการก้าวเท้าเอ่ยสีเสื้อนอกและใน ถ้าจะแก้เคล็ดก็จะเขียนว่าเสื้อตัวนี้สีแดง อีกทั้งยังมีการไปแตะเสาให้เจ็บ แก้เคล็ดว่าจะมีคนบาดเจ็บ ด้านบุ๋มบิ๋ม เคยไปนั่งให้เพื่อนงงๆ เล่นกลางสนามพร้อมทำหน้าตาทะมึงทึง เพราะได้ทำการเปิดไพ่ว่าดวงไม่ดี ให้คนที่มีประจำเดือนไปนั่ง และคราวนั้นบุ๋มบิ๋มก็มีประจำเดือนพอดีจึงต้องไปนั่งกลางสนามขณะที่กัปตันชมพู่พรพันธ์เกิดปราดถึงขั้นต้องว่ายน้ำบกรอบสนาม แก้เคล็ดกันเลยทีเดียว แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นเป็นการทำเพื่อความสบายใจของสาวๆทีมชาติไทย ซึ่งพวกเธอจะประสบความสำเร็จแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ หากไม่มีความพยายามและมุ่งมั่น อย่างไรก็ตามโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกของสาวไทย รอบสอง กลุ่ม เอฟ จะทำการแข่งขันในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย รอบสอง ที่ไทยประเดิมแข่งกับแคนาดา ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ